กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง นาฏยศัพท์และภาษาท่า เรื่อง ภาษาท่า ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำว่าภาษาท่าได้ สอง นักเรียนสามารถปฏิบัติภาษาท่าได้ สาม ชื่นชมภาษาท่า สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูเฟิร์นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องภาษาท่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาษาท่าคืออะไร ภาษาท่า ภาษาท่าหรือภาษานาฏศิลป์นะคะ ก็คือเป็นการแสดงท่าทางการร่ายรำที่สื่อความหมายให้กับผู้ชม เพื่อให้ผู้ชมรู้ว่าผู้แสดงนั้นกำลังทำอะไร มีความหมายอย่างไร ภาษาท่าที่สามารถฝึกแสดงได้ง่ายๆ มีดังนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ ท่านี้ชื่อว่าท่าฉัน หรือเรียกอีกอย่างคือท่าตัวเราค่ะ การปฏิบัติก็จะมีดังนี้นะคะ จีบหงาย มือซ้ายอยู่ระดับอก มือขวาจีบส่งไปด้านหลัง แทนความหมายว่า ฉัน หรือตัวเราค่ะ นักเรียนลองปฏิบัติได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูท่าที่สองกันเลยนะคะ ท่าที่สองนะคะ ชื่อว่าท่าเธอค่ะ การปฏิบัติก็จะมีดังนี้นะคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติตามวิดีโอได้เลยนะคะ อ่า เรามาเริ่มกันท่าเธอนะคะ การปฏิบัติก็คือ ยกมือซ้าย ระดับอกค่ะ แบมือส่งปลายนิ้วมาข้างหน้า มือขวาจีบส่งไปด้านหลัง เอียงศีรษะขวา แทนความหมายว่าเธอค่ะ เรามาดูภาษาท่าต่อไปเลยนะคะ ท่านี้ชื่อว่าท่าไป การปฏิบัติก็จะมีดังนี้นะคะ มือขวาจีบหงาย แล้วม้วนมือ จีบคว่ำลง ปล่อยตั้งวง มือซ้ายจีบส่งหลัง แทนความหมายว่า ไป นักเรียนลองปฏิบัติตามวิดีโอได้นะคะ ปฏิบัติได้ไหมคะ ยากเกินไปไหมคะนักเรียน ภาษาท่าต่อมาเลยนะคะ ท่านี้ชื่อว่า ท่ามาค่ะ ท่ามาการปฏิบัติก็คือ มือขวาตั้งวง แล้วค่อยๆคว่ำมือ แล้วกดปลายนิ้วเคลื่อนเข้ามา ดึงมือเข้าหาตัว มือซ้ายจีบส่งหลัง แทนความหมายว่า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาษาท่าท่าสุดท้ายกันนะคะ ท่านี้เรียกว่าท่ารักค่ะ ไม่ยากนะคะท่านี้นักเรียนสามารถปฏิบัติได้สบายๆเลยแหละค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะดูวิดีโอแล้วก็คำอธิบายของครู แล้วก็สามารถปฏิบัติตามได้เลยนะคะ อ่ะเรามาเริ่มปฏิบัติกันเลยนะคะ นักเรียนนำมือทั้งสองมาประสานไขว้กันระดับอกค่ะ ท่านี้ก็จะเรียกว่าท่ารักแล้วค่ะ หลังจากที่เราได้ฝึกปฏิบัติภาษาท่าต่างๆไปแล้ว ต่อไปคุณครูจะมีการรวมคำจากภาษาท่าต่างๆ แล้วปฏิบัติให้นักเรียนดูนะคะ ว่าเมื่อนำภาษาท่าต่างๆมารวมกันแล้ว สามารถเป็นได้อีกหนึ่งประโยคเลยแหละค่ะ นักเรียนสามารถปฏิบัติตามคุณครูได้เลยนะคะ คำที่คุณครูนำมานะคะ ก็คือคำว่า ฉัน รัก เธอ เดี๋ยวเราลองปฏิบัติไปทีละท่านะคะ เริ่มจากท่าแรกก่อน คำแรกก็คือ ฉัน นักเรียนปฏิบัติได้ไหมคะ ปฏิบัติตามครูไปทีละคำนะคะ อ่า เรามาเริ่มกันใหม่นะคะ ฉัน รัก เธอ นักเรียนปฏิบัติได้ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าเราหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ เราจะปฏิบัติได้แน่นอนค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนเรื่องภาษาท่าก็ได้จบลงแล้วนะคะ นักเรียนสามารถหาแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่ หนังสือเรียนศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระที่สาม นาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องภาษาท่า หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ได้เลยนะคะ แล้วพบกันชั่วโมงหน้านะคะ